ช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่องค์กรต่างๆเนี่ยกำลังปรับตัวกันอย่างสุดฝีมือเลยครับ เพื่อสอดรับเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ รวมถึงโลกของ VUCA ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและต้องปรับตัวให้ฉับไวครับ บางที่อาจจะเริ่มทำ corporate innovation กันไปบ้างแล้วนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นการเหมือนส่งเรือเล็กออกจากฝั่งเพื่อค้นหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ที่มี potential คล้ายๆกับการทำสตาร์ทอัพภายในองค์กรใช่ไหมครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้โอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ จะเป็นสิ่งที่จำเป็นกับทุกองค์กรเลยในยุคนี้ โอกาสทางธุรกิจเก่าๆที่มีอยู่แล้วในองค์กรเนี่ยจริงๆก็เป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูงมากใช่ไหมครับ หรือเรียกว่าเป็น cash cow ขององค์กร มันก็เป็นสิ่งที่ทิ้งไม่ได้เช่นเดียวกัน คำถามก็คือเราจะทำอย่างไรบ้างครับ เราถึงจะสามารถ balance สองสิ่งนี้เข้าด้วยกันได้
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ สองร้อยยี่สิบแปด อยู่กับผม ท็อปณัฐวุฒินะครับ Volatile Uncertain Complex และ Ambiguous คือนิยามของโลกยุคนี้ครับ ด้วยความที่เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดตลอดเวลาเลย นั่นทำให้โครงสร้างตลาดและโอกาสทางธุรกิจถูก disrupt กันอย่างต่อเนื่องทุกวี่ทุกวัน นั่นทำให้หลายๆโมเดลทางธุรกิจครับอาจจะไม่สามารถที่จะนิ่งนอนใจได้แล้วว่าธุรกิจของเราเนี่ยจะสามารถอยู่ได้อีก สาม ปีข้างหน้าจะยังอยู่ได้ไหม ผู้นำองค์กรที่มีวิสัยทัศน์ครับ เขาก็พยายามที่จะสร้าง innovation program ขึ้นภายในองค์กร เพื่อมองหาโอกาสใหม่ๆครับ ให้พนักงานของเขาเนี่ยได้ไปลองผิดลองถูก สร้างโอกาสใหม่ๆให้กับองค์กร ซึ่งจริงๆมันเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดมากเลยนะครับ แล้วก็เหมาะกับโลกยุคนี้มากๆ แต่ในอีกด้านหนึ่งของเหรียญครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรครับ ที่มันจะต้องออกแบบมาให้สอดรับกับความเปลี่ยนแปลงนี้เช่นกัน เพราะอย่างนี้ครับ องค์กรส่วนใหญ่เนี่ยที่ก่อตั้งมายิ่งนานแล้วเนี่ยมักจะมีข้อได้เปรียบที่สตาร์ทอัพเนี่ยอิจฉาตาร้อนกันมากๆเลย เช่น ข้อได้เปรียบในด้านของ supply chain ครับที่แข็งแรงมากเพราะเรามีอยู่มาตั้งนานแล้ว แล้วข้อได้เปรียบในด้านของ partner ครับ ฐานลูกค้ากำลังคน หรือเรียกรวมๆว่าเป็นข้อได้เปรียบทางด้าน ecosystem ที่มีอยู่แล้วที่มัน strong มากๆเนี่ยที่สำคัญก็คือว่าทั้งระบบการทำงานและความสามารถของคนที่ทำงานเนี่ยตอนนี้คือทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็เรียกได้ว่ามีความถนัดในการที่จะใช้ระบบเก่าๆนี้ต่อไป ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ได้เปรียบสตาร์ทอัพที่จะมา disrupt business เรามากๆเลยนะครับ แต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายๆ องค์กรอาจจะเคยประสบกันมาบ้างแล้วนะครับ ระหว่างที่เรากำลังทำ innovation program กันอยู่เนี่ย ปัญหามันคือการที่พวกคุณสมบัติหรือความสามารถเหล่านี้ครับที่ช่วยพนักงานของเราเนี่ยทำงานได้ดีในธุรกิจเดิมที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็ใช้ประโยชน์จากข้อได้เปรียบเหล่านี้ได้เนี่ยอาจจะเป็นคุณสมบัติที่ตรงกันข้ามเลยครับที่จะเหมาะกับโลกของ VUCA โดยเฉพาะลักษณะงานที่จำเป็นต้องอาศัยความถูกต้องแม่นยำมากๆ เพราะว่ามีความเสี่ยงสูงตามมา เช่นงานในโรงงาน หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับ ความละเอียดและความเป๊ะ ความเป็นระเบียบเนี่ย มันจะเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเลือกที่จะไว้วางใจเรา แต่เมื่อเราพยายามส่งเสริม innovation ครับ ผ่านการฝึกให้พนักงานคิดไวทำไวหรือมีความ agile มากขึ้นเนี่ย มันอาจจะส่งผลเสียต่อธุรกิจหลักของเราด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของภาพลักษณ์ขององค์กรครับว่า เอ้ย มันจะไว้ใจได้เหมือนเดิมหรือเปล่า นั่นครับคือความท้าทายหลักของการที่องค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ยจะปรับเข้าสู่โลกของ VUCA ได้โดยในมิติของด้านคนนี่แหละ โจทย์ของเราคือการที่เราจะพัฒนาคนของเรายังไงครับ ให้เขาทั้งเก่งในธุรกิจเดิม แล้วในขณะเดียวกันคือเป็น innovator ที่สร้างธุรกิจใหม่ๆให้กับองค์กรได้ด้วย พอพูดถึงประเด็นนี้ครับ มันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์นี้ได้อย่างน่าสนใจเลยก็คือหนังสือที่ชื่อว่า Zone to Win ของ Geoffrey Moore นะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวหนังสือนี้มากนะครับ แต่ว่าเขาได้พูดถึงคอนเซปต์ของการแบ่งโซนของธุรกิจที่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ ออกมาเป็นสี่โซนหลักๆครับเพื่อรับมือกับโลกของ disruption โดยหลักๆเนี่ยเราจะเอามาแค่สองโซนก็คือเป็นเรื่องของซีกของ disruption คือการที่มีหน่วยธุรกิจครับในการทำในเรื่องของ incubation และ transformation ครับที่เป็นเรื่องของธุรกิจใหม่ๆ และโอกาสทางธุรกิจในการเติบโตในการปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับในอีกซีกหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นซีก sustaining ครับที่โฟกัสกับการทำ performance และเพิ่ม productivity ให้กับองค์กรและธุรกิจเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยโดยแน่นอนครับว่าถ้าเราดูอย่างนี้เราจะเห็นว่าทั้งสองฟากของธุรกิจเนี่ยในด้านของ disruption และในด้านของ sustaining เนี่ยก็จะใช้ ทักษะและคุณลักษณะที่แตกต่างกันของพนักงานครับนั่นกลับมาที่ปัญหาเดิมของเราครับว่าเราจะสร้างวัฒนธรรมองค์กรแบบไหนล่ะมันถึงที่จะสามารถที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกับทั้งสองซีกได้ครับในเมื่อไม่ว่าเราจะอยู่โซนไหนก็ตามเนี่ยยังไงก็เป็นองค์กรเดียวกันครับแล้วก็มีเป้าหมายในระยะยาวไปในทิศทางเดียวกันคำตอบของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนี้จริงๆมันก็อยู่ที่คำถามแล้วนะครับมันคือการที่ว่ามันก็คือที่เป้าหมายใหญ่นั่นแหละครับที่ต้องมาเป็นตัวตั้งหรือวัฒนธรรมองค์กรที่กำลังจะต้องออกแบบใหม่เนี่ยมันต้องสอดรับกับทั้ง vision และ mission ขององค์กรไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนก็ตามในองค์กรเนี่ยเราก็สามารถเข้าใจได้ว่าทุกสิ่งอย่างเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันเพราะวัฒนธรรมองค์กรครับมีบทบาทหนึ่งก็คือสิ่งที่เชื่อมโยงผู้คนในองค์กรเข้าด้วยกันครับ การออกแบบค่านิยมขององค์กรเนี่ยเราจะต้องพิจารณาทั้ง value proposition ขององค์กรที่ทั้งมีอยู่แล้วแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นครับเพื่อให้มันเป็นค่านิยมที่ตอบโจทย์ทางธุรกิจขององค์กรได้จริงๆไม่ว่าจะอยู่ position ไหนก็ตามเนี่ยแต่แน่นอนครับการที่เราจะออกแบบค่านิยมองค์กรที่มันครอบคลุมทุกธุรกิจได้เนี่ยมันก็ต้องแลกมากับความคลุมเครือเหมือนกัน ยิ่งเราเฉพาะเจาะจงเรื่องชัดเจนเนี่ยมันยิ่งไม่ตอบโจทย์อีกฝ่ายใช่ไหมครับเราต้องรักษา balance ตรงนี้ให้ได้ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือออกแบบชุดพฤติกรรมที่ชัดเจนตามมาด้วยครับเพื่อให้พนักงานเนี่ยตีความไปในทิศทางเดียวกันได้โดยสิ่งสำคัญที่ต้องพิจารณาในการออกแบบชุดพฤติกรรมที่ดีก็คือว่า ชุดพฤติกรรมนั้นเนี่ยต้องมีความเป็นสากลครับสากลมากพอที่จะเป็นประโยชน์กับทุกภาคส่วนขององค์กรได้จริงๆซึ่งในการออกแบบตรงนี้ครับเราก็ต้องอาศัย การพูดคุยกับพนักงานทั้งที่อยู่ในหน้างานของทั้งสองส่วนครับ รวมไปถึงผู้บริหารที่มองเห็นภาพใหญ่ของมันจริงๆ เพื่อเราสามารถสร้างชุดพฤติกรรม และวัฒนธรรมองค์กรที่ตอบโจทย์ของทั้งสองซีกขององค์กรเหล่านั้นได้จริงๆครับ ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อเราพิจารณาโดยรวมๆแล้วเนี่ยเราพบว่าธุรกิจของเราเนี่ยต้องยังไงก็ตามเนี่ยต้องมีทีมเวิร์ก ทีมเวิร์กควรที่จะเป็นหนึ่งในค่านิยมองค์กรของเรา ไม่ว่าทั้งในเรื่องของการสร้างนวัตกรรม หรือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของธุรกิจเดิมเนี่ยต้องอาศัยทีมเวิร์กเท่านั้น เราก็ต้องมาดูต่อกันครับว่าการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยแน่นอนว่ามันสำคัญ แต่เท่านั้นยังไม่พอครับ เราต้องมาออกแบบด้วยว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย ทีมเวิร์กสำหรับเราแปลว่าอะไร การทำงานร่วมกันในองค์กรของเราเนี่ยไม่ว่าจะอยู่จุดไหนก็ตามเนี่ยแปลว่าอะไรครับ พนักงานต้องมีพฤติกรรมแบบไหนครับ ถึงจะเรียกว่าพวกเขามีทีมเวิร์กในแบบของเราแล้ว ในขั้นนี้ครับสิ่งที่ต้องทำคือการพิจารณาสองบริบทเข้าด้วยกันครับ ทั้งฝั่งของ Sustain และฝั่งของ Disrupt เช่น หนึ่งในพฤติกรรมของทีมเวิร์กเราอาจจะเป็นสื่อสารกับทีมเมื่อเจอปัญหาและหาทางออกร่วมกันทันที พอเราได้สิ่งนี้ออกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปครับ แล้วก็ตั้งคำถามและตอบกับตัวเองให้ได้ครับว่าพฤติกรรมเนี้ยมันสามารถเป็นประโยชน์กับทุกๆหน้างานของในองค์กรเราจริงๆได้ใช่ไหมครับ ถ้าได้แล้วเนี่ยนี่ก็เป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่เราต้องสื่อสารออกไปครับว่านี่คือความคาดหวังของเราในฐานะคำว่าทีมเวิร์กที่จะส่งผลต่อธุรกิจทั้งที่มีอยู่แล้วและที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ เพราะในปัจจุบันเนี่ยครับองค์กรต้องรับมือกับโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและการเคลื่อนที่ตลอดเวลา การออกแบบวัฒนธรรมองค์กรที่ทั้งเอื้อให้เกิด innovation ไปพร้อมกับส่งเสริมธุรกิจเดิมเนี่ยจึงยิ่งเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยากครับ เพราะมันต้องอาศัยทั้งความพยายาม และความจริงจังจากทุกๆ stakeholder ขององค์กรเลย และการออกแบบตัวนี้มันต้องอาศัยทั้งความเข้าใจในตัวองค์กรและเป้าหมายในระยะยาวอย่างดีครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาแนวทางตั้งต้นครับว่าวัฒนธรรมองค์กรแบบไหนเนี่ยมันจะช่วยองค์กรเติบโตได้ดีในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเหล่านี้ หรือโลกของ VUCA World ที่ผ่านมาครับทางเพจ A Cup of Culture เราก็เคยมีพูดถึงเรื่องนี้กันไปบ้างแล้วนะครับ โดยเฉพาะจากฝั่งของคุณปุ๊บนะครับ โดยทุกท่านสามารถไปฟังเพิ่มเติมหรืออ่านบทความของเราได้นะครับ ที่เพจ A Cup of Culture นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมครับว่าไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.